ขอโทษนะคะ ฉันขอแอบขึ้นมาบนรถคุณแป๊บหนึ่ง
คุณลงไปครับ นี่ไม่ใช่แท็กซี่
ฉันขอร้องเลยค่ะ
โทษนะครับ เห็นผู้หญิงที่ใส่แว่นไหมครับ อย่าคิดนะว่าจะมีคนมาช่วยเธอ ถ้าเธอคืนเงินให้ฉันไม่ได้แล้วก็
ฉันไม่มีเงิน
ในกระเป๋ามีอะไรอ่ะ
เอามานี่ บอกให้เอามาไง มันมีอะไรวะ บอกให้เอา
กระเป๋าฉัน
สวมแหวนวงนี้ คุณจะได้เป็นภรรยาผมสักที
ซาน
คุณกลับมาแล้วเหรอ
บอสตั้งสติหน่อยครับ เขาเสียไปตั้งสามปีแล้วนะครับ
แม่งไม่มีอะไรจริงว่ะ
จะจะโดนดีนักใช่ไหม
ผมคืนเงินแทนเขาเอง
ขอบคุณมากนะคะ ไว้เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาคืนคุณนะคะ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
คุณหน้าเหมือนเขามาก
ฮะ เดี๋ยวคุณจะทำอะไรน่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ